สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันวันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราวหนังสือที่อัศจรรย์ที่สุด ตั้งแต่เคยพบมา ชื่อหนังสือ Becoming Supernatural โดย Dr. Joe Dispenza ผมตั้งชื่อเป็นภาษาไทย คือพลังคนธรรมดาเหนือธรรมชาตินะครับ ขอสรุปเล่าเป็นตอนตอนมีทั้งหมด 14 ตอน ตอนนี้คือบทที่ 1 เปิดประตูสู่โลกเหนือธรรมชาติ โปรดกด subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจโปรดรับชมได้ครับ บทที่ 1 เปิดประตูสู่โลกเหนือธรรมชาติ การเดินทางของแอนนาสู่การเป็นผู้มีพลังเหนือธรรมชาติ ในวันอาทิตย์ที่ดูสดใสของเดือนมิถุนายน 2007 โลกของแอนนาวิลเลียมกำลังจะพังทลายลงอย่างไม่มีวันหวนคืน วันนั้นเริ่มต้นด้วยบรรยากาศแห่งความสงบสุขในบ้าน แสงแดดส่องผ่านประตูที่เปิดอยู่ม่านพลิ้วไหวตามสายลมอ่อนๆ และเสียงของฤดูร้อนแผ่วเบา เสียงนกร้องและเสียงหัวเราะของเด็กๆ จากที่ไกลๆ แอนนานักจิตบำบัดมืออาชีพ และผู้จัดการที่สถาบันจิตเวชชื่อดังในอัมสเตอร์ดัม กำลังพักผ่อนอยู่บนเก้าอี้หนังสีแดงพยายามอ่านเอกสารทางวิชาชีพให้ทัน ลูกชายวัย 12 ปีของเธอนอนอ่านหนังสืออยู่บนโซฟา ในขณะที่ลูกสาววัย 11 ปีร้องเพลงอย่างมีความสุขอยู่ในห้องชั้นบน ภาพนี้เป็นภาพของชีวิตครอบครัวที่แสนสงบสุข อย่างไรก็ตาม มีบางอย่างที่ดูไม่ค่อยปกติ สามีของแอนนาออกจากบ้านแต่เช้า โดยไม่ได้บอกว่าจะไปไหน แม้จะพยายามโทรหาหลายครั้งแต่ก็ติดต่อไม่ได้ เด็กๆเล่าว่าพ่อกอดพวกเขาแน่นผิดปกติก่อนจากไป รายละเอียดเล็กๆนี้จะกลายเป็นเรื่องสำคัญในภายหลัง เวลา 15:30 น.ทุกอย่างเปลี่ยนไปตำรวจสองนายมาที่ประตูบ้านและขอคุยกับเธอ เมื่อแอนนายืนยันตัวตนพวกเขาก็แจ้งข่าวร้าย สามีของเธอได้ฆ่าตัวตายในเช้าวันนั้น ด้วยการกระโดดจากตึกสูงที่สุดแห่งหนึ่งในใจกลางเมือง การตกจากที่สูงนั้นทำให้เสียชีวิตทันที ช่วงเวลาที่ได้รับรู้ข่าวนั้น ช่างเหมือนความฝันโลกของแอนนาพังทลายในพริบตา เธอหยุดหายใจชั่วขณะแล้ว เริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ในขณะที่ลูกๆนั่งนิ่งด้วยความช็อก แอนนาพยายามรักษาสติด้วยสัญชาตญาณที่จะปกป้องลูกๆ จากผลกระทบทางอารมณ์อย่างเต็มที่จากการสูญเสียครั้งนี้ ร่างกายของแอนนาตอบสนองต่อความบอบช้ำทางจิตใจ ปวดหัวอย่างรุนแรง พร้อมกับความเจ็บปวดลึกๆในท้อง คอ และไหล่ของเธอเกร็งแข็งในขณะที่จิตใจวุ่นวายด้วยความคิดและอารมณ์มากมายฮอร์โมนความเครียดได้เข้าครอบงำร่างกายของเธอ ผลักดันให้เธอเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด สิ่งที่เริ่มต้นเป็นวันฤดูร้อนที่สมบูรณ์แบบได้เปลี่ยนเป็นฝันร้ายที่ไม่อาจจินตนาการได้ ความแตกต่างระหว่างบรรยากาศอันสงบสุขในตอนแรกกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกระทันหันนั้น ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ภาพความสงบสุขในบ้านได้กลายเป็นความสูญเสียและความโศกเศร้าที่ไม่อาจเข้าใจได้ ฮอร์โมนความเครียดเข้าครอบงำได้อย่างไร ความช็อกจากการเสียชีวิตของสามีอย่างกระทันหัน ทำให้แอนนาเข้าสู่ภาวะเครียดจัด ร่างกายของเธอหลั่งฮอร์โมนความเครียดจำนวนมาก เช่นอะดรีนาลีน และคอร์ติซอล ซึ่งมีไว้เพื่อช่วยให้เธอรับมือกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นทันทีอย่างไรก็ตาม เนื่องจากแอนนายังคงนึกถึงเหตุการณ์สะเทือนใจนี้ซ้ำๆ ร่างกายของเธอจึงไม่สามารถแยกแยะระหว่างเหตุการณ์จริงกับความทรงจำได้ ส่งผลให้สมองของเธอเชื่อมโยงประสบการณ์นี้เข้ากับความทรงจำอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่ร่างกายของเธอต้องเผชิญกับสารเคมีที่เป็นฮอร์โมนความเครียดชุดเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า การตอบสนองต่อความเครียดเรื้อรังนี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพของแอนนา การหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างต่อเนื่องทำให้พลังงานสำรองในร่างกายหมดไป ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอและเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย เมื่อความคิดและความรู้สึกของแอนนายังคงติดอยู่กับอดีต บุคลิกภาพของเธอจึงถูกหล่อหลอมด้วยความบอบช้ำ ทำให้ไม่สามารถก้าวต่อไปในชีวิตได้ จุดเริ่มต้นของการดิ่งลง เมื่อไม่สามารถรับมือกับผลกระทบทางอารมณ์ และการเงินจากการฆ่าตัวตายของสามีได้ แอนนาจำเป็นต้องลาหยุดงานสุขภาพของเธอทรุดลงไปอีก และเธอเป็นโรคปลายประสาทอักเสบ ซึ่งเป็นการอักเสบของระบบประสาทส่วนปลายที่ทำให้เธอเป็นอัมพาตจากเอวลงไป แพทย์สงสัยว่าเป็นโรคภูมิต้านทานตนเอง ซึ่งบ่งชี้ว่าระบบภูมิต้านทานของแอนนากำลังทำร้ายร่างกายของเธอเอง อันเป็นผลมาจากความเครียดที่สะสมมานาน อาการทางกายที่แสดงออกมาจากความปั่นป่วนทางอารมณ์นี้ ยิ่งทำให้ระดับความเครียดของแอนนาเพิ่มขึ้น นำไปสู่ผลเสียทางสุขภาพที่ทรุดโทรม และอารมณ์ด้านลบที่รุนแรงขึ้น เธอติดอยู่ในรูปแบบของความคิดและความรู้สึกด้านลบ ซึ่งตอกย้ำการยึดติดกับความบอบช้ำ และขัดขวางการเยียวยา ค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ สุขภาพของแอนนายังคงทรุดลงเรื่อยๆ เธอเป็นโรคไลเคนแพลนัสชนิดกัดกร่อน ขออภัยอย่างยิ่งหากผู้อ่านสะกดผิดนะครับ ซึ่งเป็นโรคภูมิต้านทานตนเองอีกชนิดหนึ่ง ที่ทำให้เกิดแผลในเยื่อบุทำให้เจ็บปวด ยาที่ใช้รักษาโรคนี้ยิ่งทำให้ภูมิต้านทานของเธออ่อนแอลงอีก นำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆ รวมถึงโรคผิวหนัง ภูมิแพ้อาหาร และน้ำหนักที่ขึ้นขึ้นลงลง ชีวิตส่วนตัวของเธอก็แย่ลงด้วย เธอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับผู้ชายที่ชอบใช้ความรุนแรง นำไปสู่ความปั่นป่วนทางการเงิน และอารมณ์เพิ่มขึ้น จึงเกิดความทุกข์อยู่ตลอดเวลาทำให้เธอหมดเรี่ยวแรง สิ้นหวัง และคิดจะฆ่าตัวตาย ณ จุดนี้แอนนาได้ถูกฮอร์โมนความเครียดที่กำลังทำร้ายเธอเสียแล้ว การพุ่งขึ้นของอะดรีนาลีน และคอร์ติซอล ทำให้เกิดความรู้สึกมีพลังงานที่หลอกตัวเอง และเธอจึงไปหาสถานการณ์ที่ตอกย้ำสภาวะอารมณ์ด้านลบโดยไม่รู้ตัว จุดเปลี่ยนของแอนนา หลังจากที่เธอล้มเหลวจากความสิ้นหวัง และตระหนักว่าเธออาจทำให้ลูกๆกำพร้าได้ แอนนาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เธอตัดสินใจหยุดการรักษาและยาทั้งหมด ยกเว้นยาต้านซึมเศร้า และมองหาทางเลือกใหม่ในการเยียวยาตัวเอง เพื่อนคนหนึ่งชวนเธอไปฟังการบรรยายของดร.โจ ดิสเพนซาผู้เขียนหนังสือต้นฉบับนี้เธอได้แรงบันดาลใจจากคำสอนของเขาเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกาย แอนนาจึงตัดสินใจที่จะควบคุมสุขภาพและเยียวยาตัวเองด้วยตนเอง แอนนาคว้าโอกาสแห่งความเป็นไปได้ แอนนาเริ่มทำสมาธิวันละ2 ครั้ง มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใต้สำนึก นิสัยที่ทำโดยอัตโนมัติ และสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอใช้สมาธิเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนจุดสนใจจากอดีตไปสู่วิสัยทัศน์ของอนาคตที่มีสุขภาพดีและมีความสุขผ่านการทำสมาธิ แอนนาเรียนรู้ที่จะสวมบทบาทตัวตนในอนาคตของเธอทางอารมณ์ โดยการสร้างความรู้สึกของความรัก ความสุข ความกตัญญู และอิสรภาพ เธอเริ่มเขียนโปรแกรมร่างกายและจิตใจใหม่ ล้างการตั้งโปรแกรมด้านลบจากประสบการณ์ในอดีต แอนนายังมุ่งเน้นไปที่การปรับสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติ โดยตระหนักว่าการตอบสนองต่อความเครียดเรื้อรังได้รบกวนการทำงานของเธอ เธอใช้เทคนิคการหายใจเฉพาะและการจินตนาการเพื่อทำให้ระบบประสาทซิมพาเทติกสงบลง และกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกซึ่งช่วยส่งเสริมการเยียวยาและฟื้นฟูสมดุล เมื่อแอนนายังคงฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง เธอสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในรูปแบบความคิดและสภาวะทางอารมณ์ การยึดติดกับอารมณ์ด้านลบอ่อนกำลังลง และเธอเริ่มมีช่วงเวลาแห่งความสุข และความรักที่แท้จริง การเข้าสู่ประสบการณ์ลึกลับ เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ลึกลับของดร.โจเอง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประสบการณ์เหนือธรรมชาติผ่านการทำงานภายในที่ลึกลับ เขาเล่าถึงประสบการณ์อันลึกซึ้งที่เกิดขึ้นหลังจากเขียนบทความเกี่ยวกับต่อมพีเนียน ต่อมเล็กๆในสมองที่มักเชื่อมโยงกับการรับรู้ทางจิตวิญญาณ ดร.โจเล่าประสบการณ์นี้โดยรับรู้ตัวเองในเวลาเดียวกัน ทั้งในฐานะผู้ใหญ่ ในปัจจุบัน และรับรู้ตัวเองตอนอายุ7 ขวบ ซึ่งบ่งชี้ถึงการก้าวข้ามเวลาเชิงเส้นตรง ประสบการณ์นี้ทำให้เขารู้สึกอัศจรรย์ใจ และต้องการค้นคว้าเกี่ยวกับธรรมชาติของเวลาและจิตสำนึกให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การสัมผัสตัวตนในอดีตและอนาคตพร้อมกัน ประสบการณ์ลึกลับของดร.โจยังคงดำเนินต่อไป โดยเฉพาะในช่วงที่เขาไม่แน่ใจและครุ่นคิดเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตของตนเอง เขาเล่าถึงประสบการณ์การทำสมาธิอีกครั้งที่ทรงพลัง ซึ่งเขารับรู้ถึงการดำรงอยู่ของตัวเองทั้งในช่วงเวลาอดีตและอนาคต สะท้อนให้เห็นถึงความลื่นไหลของเวลาและการเชื่อมโยงของตัวตนในแง่มุมต่างๆ การมีชีวิตของอดีตชาติในปัจจุบัน ดร.โจเล่าถึงประสบการณ์การทำสมาธิอันลึกซึ้งที่เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังมีชีวิตอยู่ในอดีตชาติ แม้จะไม่ได้ให้รายละเอียดเฉพาะของประสบการณ์นี้ แต่มันเน้นย้ำถึงศักยภาพในการเข้าถึงระดับจิตสำนึกที่ลึกซึ้ง และการสัมผัสความเป็นจริงที่อยู่เหนือข้อจำกัดของโลกทางกายภาพ จบบทที่ 1 เปิดประตูสู่โลกเหนือธรรมชาติแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมหากชอบเนื้อหานี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ